สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะสอนวิธีการทำภาษาไทย และก็ภาษาอื่นๆใน TextMeshPro นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะต้องมีฟอนต์ที่ support ภาษานั้นๆก่อนนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้เว็บ fonts.google.com นะครับในการดาวน์โหลด ก็เลือกภาษาที่เราต้องการนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยลากฟอนต์นะครับ แปะเข้ามาใน Unity ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการทำฟอนต์นะครับ ก็คือจะมี 2 แบบ แบบ Dynamic กับแบบ Static เราจะเริ่มด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือแบบ Dynamic นะครับ วิธีการก็ง่ายมากเลยครับ เราคลิกขวาฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือก Create TextMeshPro แล้วก็เลือก Font Asset นะครับเพียงเท่านี้นะครับผม เราก็จะได้ฟอนต์ของ TextMeshPro แล้วนะครับ ก็ลองเอาลากใส่ดูนะครับ ปุ๊บ ซึ่งเจ้าตัวฟอนต์ที่ผมลากใส่เข้าไปเนี่ย จะเป็นฟอนต์ที่มีชื่อว่า Roboto Regular นะครับ เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษ ทีนี้เราอยากจะให้มันสามารถรับภาษาไทยได้นะครับ ก็กดคลิกขวานะครับที่ฟอนต์ภาษาไทยของเรา Create นะครับ TextMeshPro แล้วก็ Font Asset ทีนี้เราก็จะสามารถลากนะครับผมฟอนต์ภาษาไทยของเราใส่เข้าไปได้แล้วครับเห็นไหมครับว่าภาษาไทยเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันสามารถใส่ภาษาอื่นได้ด้วยนะครับ เราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า fallback ครับผม ก็ผมจะเอาตัว Roboto ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเลือกตัว Roboto นะครับผม เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า fallback list นะครับ กดบวก แล้วก็ลากฟอนต์ภาษาไทยใส่เข้าไปเลยทีนี้ตัวฟอนต์ภาษาอื่นนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดคลิกขวา create นะครับ TextMeshPro Font Asset คลิกขวา create TextMeshPro Font Asset คลิกขวา create TextMeshPro Font Asset แล้วเราลองใส่ฟอนต์ตัวอื่นเข้าไปนะครับ นามัมนะครับ อันนี้จะเป็นฟอนต์ภาษาเกาหลีนะครับ เห็นไหมครับว่าทีนี้มันก็จะเห็นภาษาเกาหลีแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่ฟอนต์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ Noto Sans JP ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเห็นภาษาญี่ปุ่นแล้วครับ ต่อไปผมก็จะใส่ฟอนต์ภาษาจีนนะครับ Noto Sans SC นะครับ ปุ๊บ เพียงเท่านี้นะครับผมตัว TextMeshPro ของเราเนี่ยก็จะสามารถรับได้ทุกภาษาเลยนะครับ ตามที่เราใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเรามีภาษาอื่นก็จะต้องเอาฟอนต์เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปใน fallback นะครับ แล้วก็วิธีการทำแบบ Dynamic เนี่ยมันจะไม่ดีเท่าแบบ Static นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าลองดูในฟอนต์ของภาษาไทยนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า texture atlas อยู่นะครับผม ก็คือว่ามันจะเก็บตัวหนังสือที่เราเคยพิมพ์เนี่ยใส่เข้าไปในตัว texture ตัวนี้ครับ และถ้าหากเราพิมพ์ตัวหนังสือที่ไม่เคยมีอยู่ใน texture เนี่ย มันก็จะทำการ search นะครับผมว่าตัวหนังสือตัวนั้นเนี่ยมันตรงกับตัวไหนใน texture นะครับ ถ้าหากมันไม่เจอเนี่ย มันก็จะทำการสร้าง texture ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เพิ่มตัวหนังสือตัวนั้นเข้าไป ก็จะมีปัญหากับ performance เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ลองกดไปที่ตัว SDF ดูนะครับผม ด้านล่างนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า glyph table กับ glyph adjustment table นะครับ พวกนี้นะครับผมเอาไว้แก้ตัววรรณยุกต์แล้วก็สระนะครับ ถ้าเราใช้แบบ Dynamic เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูในตัว character table นะครับ จะสังเกตว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ครบนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเรามาทำตัว glyph adjustment table นะครับ ก็ฟอนต์แบบ Dynamic เนี่ยก็อาจจะเอาไว้ทำสำหรับการรับ input ของ player เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองวิธีการทำฟอนต์แบบ static กันดูนะครับ ก็เลือกแท็บ Windows นะครับ แล้วก็เลือก TextMeshPro Font Asset Creator เสร็จแล้วก็เราเลือกฟอนต์นะครับผมที่เราต้องการสร้าง Asset นะครับ ก็เป็น Kanit Regular Thai นะครับผมก็ลากเข้าใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็เราจะเลือก Character Set นะครับผมเป็น Custom Character ครับ ต่อไปนะครับเราต้องใส่ตัวพยัญชนะไทยทีละตัวเลยครับ ก็คือกอไก่ขอไข่ถึงฮอนกฮูกเลยนะครับ มันก็อาจจะฟังดูลำบากนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้เกมของเราเนี่ย performance ดีนะครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะครับผมก็จะ มีตัวหนังสือนะครับพยัญชนะไทยสระทั้งหมดนะครับ อยู่ใน description นะครับผมสามารถไป copy แล้วก็เอามาใช้กันได้นะครับ ก็ผมจะทำการ copy นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ฟอนต์ภาษาไทย พยัญชนะตัวอักษรวรรณยุกต์ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็กด generate font at last เลยครับ พอเรากด generate เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าภายใน texture นะครับผมจะมีฟอนต์ภาษาไทยอะไรบ้าง ถ้าหากภาษาไหนนะครับ มีตัวหนังสือที่เยอะมากเนี่ย เราก็อาจจะต้องปรับตัว Atlas Resolution นะครับผมให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับตัวหนังสือที่เยอะขึ้นนะครับผม อย่างเช่นภาษาจีนที่มี 1,000 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะครับผมในการเอาฟอนต์ใส่เข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม select font asset นะครับ เราก็สามารถเลือกฟอนต์ที่เป็น static เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟอนต์ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวหนังสือเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวอักษรทั้งหมดของตัวฟอนต์ตัวนั้นเนี่ยมาใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือตัว character set นะครับ เปลี่ยนเป็น character from file นะครับผม ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาไฟล์ text นะครับ จะเป็นบทความข้อความก็ได้นะครับ ลากใส่เข้าไป อย่างเช่นผมจะมีตัว notepad นะครับ ที่มีภาษาไทยทั้งหมดอยู่นะครับ ผมก็ทำการเอาตัว Notepad ผมมาปั๊บ แล้วผมก็ลากตัว Notepad นะครับ ใส่เข้าไปในช่อง Character File ปุ๊บ แล้วก็กด Generate Font Atlas แบบนี้เนี่ยก็จะได้ภาษาไทยทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อเรา generate font atlas เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด save as นะครับผม แล้วก็เลือกที่ save นะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์ไว้ว่า static save ไว้ แล้วก็ผมก็จะไปเปลี่ยนนะครับผมจาก font dynamic นะครับ ให้เป็น static นะครับ ผมก็จะทำการลบ Canet Regular Thai SDF ออกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว static เข้ามานะครับ แบบนี้ปั๊บทีนี้ภาษาไทยเราก็จะมาแล้วนะครับผม ก็การทำแบบ static เนี่ย performance ก็จะดีกว่าตัว dynamic นะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยเราจะมาทำการแก้วรรณยุกต์กันนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับผมว่าตัวคำว่าที่นะครับผมไม้เอกเนี่ยมันจะซ้อนอยู่กับตัวสระ e นะครับ ก็พอฟอนต์เราเป็น static แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นวรรณยุกต์กับสระทุกตัวของเราแล้วนะครับก็คลิปหน้านะครับ เราจะมาแก้ตัวสระแล้วก็วรรณยุกต์ของภาษาไทยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามทางเพจได้เลยครับ